ค่ะ
จาก
บัวอยากสอบถามว่าเวลาวันพระวันโกนนะคะอาการน่ะมันเหมือนเป็นคนเหมือนเป็นภูมิแพ้แบบ มีอาการแบบป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกิดจาก
ขอดูวันเกิดหน่อยครับเกิดวันที่อะไหรครับ
ค่ะ23สิงหาค่ะ2531ค่ะ
23 2 บวก 3เท่ากับ5 2 บวก 3เท่ากับ5 20เดือน8 8 บวก 5เท่ากับ 13
เราจะได้กลับบ้านไหม
13 1 บวก 3เท่ากับ4
พ่อกูอยากกลับบ้าน
ไม่น่าจะเกี่ยวกับวันพระวันโกนนะลูก
ค่ะ
พี่ว่าภูมิแพ้หนูน่าจะเป็นอยู่เรื่อยๆนะไม่ใช่แค่วันพระวันโกนมั้ง นะครับก็ดูจากตาหนูแล้วถุงใต้ตาหนูเป็นภูมิแพ้นะหนูมีอาการเนี่ยบวมใต้ตาตรงนี้เยอะ
ค่ะ อืมแล้วก็
เป็นโรคภูมิแพ้ประจำตัวอยู่แล้ว
แล้วก็แบบมีแบบคือฝันเห็นแบบเหมือนไปอยู่ในโลกวิญญาณอะไรแปลกๆตลอดเลยอะค่ะพี่บิว มันเหมือนเป็น
เรื่อง เดี๋ยวหนูต้องแยกหนูต้องแยกระหว่างอาการบวมกับอาการฝันก่อนนะลูกเอาคนละเรื่อง
กรรมอะไร
อันดับแรกคือพี่เอาเรื่องภูมิแพ้ก่อนเพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ
พี่ว่า วันพระวันโกนเนี่ยพี่ถามหน่อยทุกวันพระวันโกนทำไมหนูต้องเจาะจงแปลว่าหนูไปวัดหนูไปทำบุญหรือหนูไปทำอะไรทุกวันพระวันโกน
หนูจะแบบหนูสวดมนต์ทุกวันนะคะแล้วแบบเหมือนแบบว่าจะมีอาการ
ครับ แล้วเวลาสวดมนต์มีสวดที่ไหนสวดในห้องพระหรือว่าสวดที่ไหนลูก
เหตุตัว ในห้องพระค่ะ
ในห้องพระแล้วเวลาสวดห้องพระมีจุดธูปไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีถวายดอกไม้ไหมคะ
ไม่ได้จุด มีค่ะมีถวายดอกไม้ค่ะ
โอเคแล้วห้องพระทำความสะอาดบ่อยไหมคะ
ก็อาทิตย์ละครั้งค่ะบางทีก็2 อาทิตย์ครั้ง
เพราะฉะนั้นอันดับแรกคือความสะอาดของห้องพระอันดับที่สองก็คือหนูควรเปลี่ยนดอกไม้อย่าให้แห้งทิ้งอยู่ในห้องพระ เหมือนหนูได้หนูถวายแล้วหนูปล่อยจนแห้งเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วยังมีหน้ามาถามอีกนะฮะดอกไม้แห้งคือละอองเกสรครับที่อยู่ล่องลอยอยู่ในห้องพระ เพราะฉะนั้นโอกาสจะเป็นภูมิแพ้สูงเกิดความคันเกิดผื่นคันตามตัวได้แปลว่าเราอ่ะแพ้ละอองเกสรที่เกิดจากดอกไม้ที่แห้งแล้ว
อืม
แล้วบวกกับห้องพระ
อ๋อไม่ได้ ค่ะ
เกี่ยวกับห้องพระเนี่ยก็เลยทำให้หนูเป็นนะครับนี่คืออันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองพี่ริวมีคำถามในห้องพระมีใครแนะนำหนูให้เอารูปปั้นท้าวเวสสุวรรณหรือว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับคล้ายๆยักษ์หรือของที่เป็นของดำๆองค์พระดำๆมาไว้ในบ้านบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณไม่มีนะ
ท้าวเวสสุวรรณจะมีเหรียญค่ะพี่ริว
แล้วบอกไม่มีได้ไงอ่ะ
เอาถ้าแบบเป็นองค์พระเป็นองค์ดำๆไม่มีแต่เป็นเหรียญนะมีค่ะ
แล้วแปลมาจากไหน
จำไม่ได้อะนานแล้วอะค่ะ
แล้วไปได้มาจากไหนจำไม่ได้ใครให้ก็ไม่รู้ใช่ไหมลูกนึกออกเปล่า
นึกไม่ออกค่ะนึกตอนนี้นึกไม่ออก
แล้วทีนี้พี่ริวมีคำถามต่อไหนๆเราเอาเหมือนรายการคนอวดผีเลยไหมเดินกันสดๆไปในห้องพระ ขอดูหน่อยเหรียญเนี่ยอยู่ไหน
อ๋อค่ะ
จำได้ไหมเหรียญอยู่ไหนอยู่ใต้ฐานพระหรือตั้งละเกะละกะอยู่ ตรงที่พระ
ได้
เดินไปเลย
ได้ค่ะเดี๋ยว
คุณผู้ชมขณะนี้คุณกำลังดูรายการคนอวดผีแบบสดๆนะฮะเรากำลังเดินเข้าไปบนห้องชั้น2นะครับเมื่อเดินขึ้นไปบนห้องชั้น2แล้วของผู้หญิงคนนี้จะปรากฏว่าเราเห็นพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่นะครับและภายในห้องละเกะละกะครับ
ได้ค่ะ
มีของที่ไม่ใช่ของพระด้วยครับเอาของทุกอย่างไปสุมอยู่ในห้องพระ
ใช่ค่ะ
นะฮะ กลายเป็นห้องขยะนะครับผมโอเค
อืม ใช่ ค่ะ
โอเค จริงด้วยดอกไม้แห้งโอเค อ้าวแล้วเหรียญอยู่ไหน
อันนี้ดอก
เหรียญอยู่ไหน
เหรียญเหรอคะ
แล้วบอก เดี๋ยวนะแล้วบอกว่าไม่มีองค์พระสีดำๆแล้วไอ้ที่ดำๆนั่นคือองค์อะไร
อันนี้องค์ หลวงปู่ดูค่ะ
หลวงปู่ดูองค์สีดำไหม <laughs> ขนาดห้องพระตัวเองจำ
สีดำค่ะ
ขนาดห้องพระตัวเองจำไม่ได้นะว่ามี นะครับผม แล้วท้าวเวสสุวรรณอยู่ไหน
ตื่นเต้น
ท้าวเวสสุวรรณอยู่ไหน
ท้าวเวสสุวรรณ
แล้วยังมีน้ำดำอีกยังมีน้ำดำอีกถัดไปตรงหิ้งสมเด็จรัชกาลที่5อะไรเป็นน้ำดำ
อ๋อพระพิฆเนศค่ะ
แล้วมีดำอีกดำถัดไปอีกบอกไม่มีเนี่ยหน้าตีมือหักนะ
มี อันนี้เป็นช้างค่ะ
ไม่ใช่ดำๆอ่ะที่อยู่ข้างๆเนี่ย
อันอัน
ตัวอะไร
อันนี้เป็น อันนี้เป็นรูปปั้นมนุษย์ต่างดาวค่ะ
เราเอามาไว้ทำไม เธอนับถืออีทีไง
ค่ะ
เอาออก
ไม่ใช่ ค่ะได้ค่ะ
เอาออกของไม่ควรเอามาตั้งทำไม
ค่ะ
นี่ไหว้อีทีนะเราอ่ะ
ค่ะ
นะครับโอเค หลวงปู่ดูเสร็จแล้วท้าวเวสสุวรรณเจอยัง
ท้าวเวสสุวรรณเหรอคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ มันเยอะมาก
ด่วน ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังดูรายการคนอวดผีแบบสดๆนะฮะ
ค่ะค่ะนะ
เราขอบอกก่อนว่าเราไม่ได้คุยกันมาก่อนนะครับ
ท้าวเวส ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยค่ะ
แล้วสีดำไหม
สีดำค่ะ
แล้วเถียงโอ้เถียงขอให้ได้เถียงเถอะ นะเพราะฉะนั้น
ขอโทษค่ะ
ถ้าเอามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้หนูลองทำดูนะลูกท่องบทท้าวเวสสุวรรณโน
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกคือตั้งนะโมตัสสะก่อนสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าเสร็จหนูสวดมนต์เสร็จแล้วหนูบอกขออัญเชิญท้าวเวสสุวรรณโนมาปกปักรักษาคุ้มครองบ้านเรือนขอให้หนูหลับเป็นสุขขอให้คนในบ้านอยู่สุขสบายนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตั้งให้ดีไม่ใช่เอาไปนอนเก็บซุกอยู่ข้างล่างแล้วก็หาไม่เจอ นะฮะถ้า
ค่ะ
ทำไม่ได้ก็อย่าเอามาเข้าใจไหม
ค่ะ
ไม่ได้คุยกันมาก่อนนะโอเค
ค่ะ เยอะมากเลย
มีอะไรให้ด่าอีกไหม
ก็เลยบอก
โอเค
ไม่มี <laughs> ขอบคุณค่ะพี่เลียว
ET เอาออกไปเลยนะมันไม่สมควรนะฮะครับผมสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็บอกไม่มี
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ริว